สวัสดีค่ะทุกคนมวนฟิล์มนะคะวันนี้มวนก็จะมารีแอคเพลงใหม่ของนูอิสนะคะชื่อเพลง Inside Out นะคะทุกคนคือในที่สุดหลังจากรอพี่คัมแบ็กมา1ปีค่ะวันนี้มันมาถึงแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก่อนที่เราจะไปรีแอคชั่นกันนะคะเราก็ต้องมอีงอุปกรณ์ใช่ไหมทุกคนอย่างแรกก็คือแท่งไฟค่ะได้ใช้แล้ว กอพอเราเจอกับโควิดใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตก็คือค้าสุดท้ายที่ใช้แท่งไฟก็คือตอนไปคอนเมเอืมกืบสองปีน้องบัวแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คุณเหนือเมนนะคะคุณฮวางมินฮยอนคะ่ะจริงๆอันนี้ซื้อให้แม่นะทุกคนคือแม่เมนพี่มินก็ <S <S 2> <S 2> <S อันนี้ก็คือยืมมาก่อนเพราะว่าเราหาซื้อของพี่มินกี่ไม่ได้ก็

Got it. 你晚上好八卦嘞！

好了。<laughs> <laughs> เพลงดีเพลงแบบเซฟ้าเขาให้อยู่เดี๋ยวคนก็ต้องแบบอะไรเกียร์เนี่ยเราไปดูโชว์เคสกันต่อค่ะดรืจริงๆฉันต้องดูแฟนชานก่อนแล้วก็มาดูโชว์เคดวะก็ต้องให้เขาสอนแฟนชานก่อน Help <laughs> me. ดำพีไร right? ้ส <out lequel> ุด <stood> ป <h Bu> ัง เด็กชาติหนุย่ยปิดก่อนเดี๋ยวทันหมด okay. โอเคกล้องโฟงกัสยังโอเคเย้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ reaction. เด็ชาติเพลงใหม่ของนูอิสนะคะอินไซอัลฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอบอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะก็ดีใจรอมาตั้งหนึ่งปีโอเคก็ okay. ถ้าใครมีคำติคำแนะนำคำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเอนดู ช่องนี้เราก็ฝากไปดูหนูอีสเด้ยนะคะก็น่าจะมีคอนเทนต์กับหนูอีสอีกสักสองสามคอนเทนต์ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะ